คุณสอนเป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
คุณกับฉัน เราไม่ได้เป็นอะไรเกินกว่านายจ้างกับลูกจ้าง จำเป็นด้วยเหรอที่คุณต้องมารับรู้ว่าฉันรู้สึกอะไร
จำเป็นสิครับตราบใดที่เราต้องทำงานร่วมกัน
ถ้าทุกอย่างมันเป็นเพราะหน้าที่ เป็นเพราะคุณห่วงเรื่องงาน ถ้างั้นก็อย่าห่วงเลยค่ะ ฉันไม่ได้ไล่คุณออก คุณก็ทำงานของคุณต่อไปเถอะ
เรื่องพระสอน
หลีกไปคุณน้ำเชี่ยว
ไม่ จนกว่าเราจะคุยกันให้รู้เรื่อง คุณนภศร ผมไม่ชอบที่เราต้องมาคาใจกันแบบนี้
คุณจะแคร์ฉันทำไมยังไม่เสียเวลากับฉันดีกว่า กลับไปนอนคิดถึงผู้หญิงของคุณเถอะ
เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยคุณอย่าพาสิคุณนภศร
การที่ฉันพูดถึงเขา ฉันกลายเป็นคนผ่านขึ้นมาเลยใช่ไหม เขาคงสำคัญมากสิ จนถึงแตะต้องไม่ได้เลย
มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ คุณโกรธผมคุณก็พูดมาสิ อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยแบบนี้
ปล่อยฉัน
ไม่ผมไม่ปล่อย
คุณน้ำเชี่ยว คุณปล่อยฉัน
ไม่ผมไม่ปล่อย ไม่ คุณนภศร คุณนภศร คุณนภศรเป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
มันพิเศษ กับคนไหนไม่เป็น ตัวมันเริ่มเย็น ตอนที่เธอมาไกล มือไม้สั่น ไม่กล้าพูดอะไร ไม่พอหรือไง ภาษากายที่มี ถ้ายังถามว่าคิดกับเธอแบบไหนจะพูดให้ชัดกว่านี้ ขอเธอแค่สักนาทีมองหน้าฉันสิ
คุณเลือดออกอ่ะ
แล้วจะเข้าใจ
คุณน้ำเชี่ยว
ไม่เป็นไรครับ
อ่านออกไหมสายตา ฉันพูดว่ารักไป
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เรารีบขึ้นสระเถอะเดี๋ยวจะเป็นหวัด
ภาษาของหัวใจ ลองฟังสิฟัง บอกเธอด้วยสายตา มากกว่าเคยรักใคร รักเธอหมดหัวใจ เธอ ได้ยินหรือยัง ได้ยินบ้างไหม
คุณรีบเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะนะครับ
คุณเป็นห่วงฉันเหรอคะ
ถ้ายังถามว่าคิดกับเธอแบบไหน จะพูดให้ชัดกว่านี้
ไม่มีวันไหนครับ
ขอเธอแค่สักนาที
ที่ผมไม่ห่วงคุณ
มองหน้าฉันสิแล้วจะเข้าใจ อ่านออกไหมสายตา
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป